เผยสาเหตุที่เรอัลมาดริดนั้นเลิกสนใจเกฮี ลิเวอร์พูลตอนนี้ขึ้นเต็งจ๋าในการคว้าตัวเลยนะ แม็กก้ายันแฮปปี้หงไม่คิดจะย้ายซบราชันบรนะ สล็อตไม่แปลกใจหงคืนฟอร์มยกเกมแพ้ผียังคงเล่นดีที่สุดในช่วงซีซั่นนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งสล็อตสวนเวนเกอร์เวียดไม่ได้ทำลายแดนกลางของหงแดงลิเวอร์พูลซะหน่อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หากยังไงเมื่องานนี้เผยเหตุสาเหตุที่เรอัลมาดริดเลิกสนใจมาสเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซและก็ลิเวอร์พูลตอนนี้ขึ้นเต็งจ๋าเลยนะเมื่อความฝันของมาสเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดดูเหมือนว่าจะพังไม่เป็นท่าหลังจากที่มีการรายงานข่าวว่าเจ้าตัวนั้นเรียกค่าเหนื่อยและก็โบนัสเซ็นสัญญาสูงกว่าเกินกว่าที่ราชทูตขาวจะยอมรับได้ทำให้ทีมจากสเปนต้องล้มเลิกความตั้งใจไปในท้ายที่สุดสำหรับมาร์คเกฮีค่อนข้างจะแน่นอนแล้วว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับทางด้านของคริสตัลพาเลซโดยที่โอลิเวอร์กราสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลซเองนั้นยืนยันว่ากองหลังกัปตันทีมรายนี้ตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและก็เตรียมที่จะอำลาและทีมหลังจบฤดูกาลนี้เช่นกันสื่อทเปนอาร์สรายงานข่าวบอกว่าเกฮีและก็ทีมงานเรียกร้องค่าเหนื่อยระดับสูงพร้อมโบนัสหลายล้านปอนด์ซึ่งเกินกว่าที่นักเตะคนใดคนหนึ่งทีมจะรับอยู่ในปัจจุบันทำให้การย้ายทีมแทบจะเป็นไปไม่ได้แม้ว่าทีมงานของทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดเองนั้นจะประทับใจฟอร์มของเขาในพรีเมียร์ลีกและก็กับทีมชาติอังกฤษแต่ก็ไม่พร้อมทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสรนะส่งผลให้ฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรตัดสินใจถอนตัวจากดีลนี้และก็หันไปจับตากองหลังรายอื่นแทนอย่างเช่นดาโยอูบาเมกาโนจากไบเยิร์นมิวนิกอิบราฮิมาโกนาเต้จากลิเวอร์พูลและก็วินเรนชาริบาจากอาร์เซนอลเมื่อมาดริดถอนตัวออกจากดีลนี้แล้วศึกชิงตัวเกฮีน่าจะเหลือเพียงแค่สองทีมคือลิเวอร์พูลและก็ไบเยิร์นมิวนิกโดยที่หงแดงมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่านักเตะชื่นชมสโมสรและต้องการจะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไปขณะที่ไบเยิร์นเองก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยในการล่อใจในครั้งนี้ หาได้ยังไงเมื่ออเล็กแม็กอลิสเตอร์มีความสุขดีกับลิเวอร์พูลและกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบหก ปียังคงไม่มีแผนย้ายทีมในเร็วๆนี้แม้มีความสนใจจากทางด้านของเรอัลมาดริดในครั้งนี้ก็ตามทีจากการรายงานข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์ซึ่งอเล็กซิสแม็คอัลลิสเตอร์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดบ่อยครั้งแม้ว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นกับลิเวอร์พูลตลอด สาม ฤดูกาลที่อยู่กับสโมสรลูกโหม่งของแม็คอลิสเตอร์ช่วยให้ทีมของอาร์เซนอลเฉือนเรอัลมาดริด หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเองนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้ความสนใจ ในตัวของเขาในครั้งนี้ลดน้อยลงไปเลย ซึ่งราชันชุดขาวเองยังคงมองหาตัวแทนในระยะยาวของทั้งโทนี่โครสและก็บรูก้าโมดริชและก็กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงทีมส่งผลให้นักเตะทีมชาติอาร์เจนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมสู่ซานติอาโกเบร์นาเบวอย่างหนักเนื่องจากว่าเชื่อกันว่าชาบีอลอนโซเป็นแฟนตัวยงของเขาซึ่งงานนี้มิกบราวน์อดีตหัวหน้าแมวมองของแมนยูได้ให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลอินไซเดอร์เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมบอกว่าเรอัลมาดริดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแม็กอลิสเตอร์โดยอลอนโซยังคงใช้เขาจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามตามที่เปิดเผยในพอดแคสต์ Inside Track นะฮะของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเลยนะว่ามิดฟิลด์อาร์เจนไตน์ซึ่งเล่นน้อยลงในฤดูกาลนี้ยังคงมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลโดยที่ไม่มีแผนในการย้ายทีมในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำไป โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พ่อของนักเตะสารภาพเลยนะว่าจะไม่ปิดโอกาสในการย้ายไปมาดริดในสักวันหนึ่งแต่ก็ยืนยันแล้วว่าเขามีความสุขดีกับลิเวอร์พูลนะในขณะที่การให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์จาก Inside Track เนี่ยมีการอธิบายเลยนะว่าการคาดเดาเกี่ยวกับแม็กอลิสเตอร์และก็เรอัลมาดริดนั้นเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหลังๆนี้มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะคุณไม่มีทางรู้ในขณะนี้ซึ่งแน่นอนว่าเรานั้นรู้ดีนะว่าเรอัลมาดริดนั้นน่าจะกำลังขาดกองกลางในครั้งนี้อยู่พวกเขายังคงไม่ได้ตัวแทนอย่างโทนี่โครสหรือว่าบรูก้าโมดริชในตำแหน่งกองกลางจริงๆก่อนหน้านี้พ่อของเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วและก็บอกว่าเขารู้สึกดีใจกับความสนใจและก็จะไม่ปฏิเสธในการย้ายไปสโมสรใหญ่อย่างเรอัลมาดริดเพื่อความเป็นธรรมกับนักเตะเขาลดทอนข่าวลือในช่วงซัมเมอร์โดยบอกว่าเขามีความสุขกับลิเวอร์พูลนะและก็ยังคงไม่มีการติดต่อใดๆเกิดขึ้นในขณะนี้ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การคาดเดาเขามีความสุขดีกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเองก็มีความสุขดีกับแม็กอลิสเตอร์ดังนั้นผมจึงไม่คาดหวังว่าจะมีการย้ายทีมในเร็วนี้อย่างแน่นอนอย่างที่บอกไปมาดริดผมมั่นใจเลยนะว่าเรานั้นจะมองหานักเตะหลายคนเหมือนอย่างที่พวกเขามักทำเสมอมา อะไรยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้กล่าวถึงการคืนฟอร์มของทีมหลังจากที่คว้าชัยสองนัดติดก่อนจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สัปดาห์นี้โดยยอมรับนะว่าไม่แปลกใจกับผลงานในช่วงหลังเพราะมองว่าเกมแดงเดือดที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังเป็นหนึ่งในฟอร์มที่เรียกว่าดีสุดของทีมแม้จะจบด้วยความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็ตามทีและก็ย้ำว่าการเจอกับทีมแชมป์เก่าคือบททดสอบสำคัญในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์เราเองรู้ดีอยู่แล้วว่าทีมสามารถทำได้แบบนี้ดังนั้นผมไม่แปลกใจกับผลงานในสอง สองนัดล่าสุดในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยมันช่วยให้เราได้มากเลยนะจากคู่แข่งที่เราเล่นในแบบที่เราคาดหวังเอาไว้ฤดูกาลนี้เราเจอกับคู่แข่งที่มีสไตล์ที่แตกต่างกันมากถึง แปดถึงสิบ นัดนะฮะ ดังนั้นยังคงมีงานอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เพื่อจะให้ทีมรักษามาตรฐานผลงานแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ถือเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากจริงๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมชั้นยอดที่เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพมากมาย ซึ่งทำให้ความท้าทายในการเจอกับพวกเขายิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นในครั้งนี้ ตลอดช่วงที่ผ่านมาเรานั้นเล่นได้คงเส้นคงวาเพียงแค่ผลลัพธ์ไม่เป็นใจ เราต้องรักษาความสม่ำเสมอและก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เพราะการเจอกับซิตี้ก็คือหนึ่งในภารกิจที่ยากที่สุดของทุกฤดูกาล โดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขา ถือเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและก็น่าจับตามองในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยสองเกมหลังจากนี้ถือว่าทำได้ดีทั้งหมดเลย แต่ถ้าพูดในมุมมองส่วนตัว ผมอาจจะเป็นคนเดียวที่เป็นแบบนี้ ผมชอบฟอร์มตอนเจอแมนเชสเตอร์ที่แพ้ หนึ่งต่อสอง มากกว่าเกมกับแอสตันวิลล่าชนะไป สองต่อศูนย์ แม้จะชอบผลเกมการแข่งขันของเกมหลังมากกว่าในครั้งนี้ก็ตามที เรานั้นสร้างโอกาสจาก open play ได้มากในเกมกับทางด้านของฝั่งแมนยู เพราะสถานการณ์มันบังคับให้ต้องเสี่ยงเมื่อทีมตามหลัง ศูนย์ต่อหนึ่ง และก็ หนึ่งต่อศูนย์ แน่นอนว่าถ้าเกมเกมนั้นชนะทุกอย่างคงดูสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ผมพยายามทำก็คือหาสมดุลระหว่างความเสี่ยงและการเล่นอย่างมีระบบในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละไงเมื่องานนี้อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกโรงตอบโต้อาร์เซนเวนเกอร์ที่กล่าวหาว่าเขาเองนั้นทำลายแดนกลางของลิเวอร์พูลเพียงเพราะต้องการให้โฟเรนเวียตเข้ามามีบทบาทในทีมอย่างนั้นหรอ โดยสล็อตเองไม่พอใจกับเสียงวิจารณ์ต่อเวียดโดยเฉพาะหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเรอัลมาดริด หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพร้อมทั้งยืนยันแล้วว่ามิดฟิลด์ชาวเยอรมันรายนี้กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาและจะยิ่งเฉิดฉายในไม่ช้านี้ ทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดเห็นของตนเองครับ และในวงการฟุตบอลนี่แหละครับคือสิ่งที่สวยงาม เพราะทุกคนต่างก็มีมุมมองของตนเอง สล็อตก็ได้กล่าว แต่ถ้าเป็นเรื่องของผ่าตัดหัวใจผมคงไม่ไปบอกหมอหรอกว่าควรทำยังไง แต่กับฟุตบอลทุกคนกลับอยากบอกว่าควรจะเล่นแบบไหน นั่นเป็นเสน่ห์ของมันเหมือนกัน เพราะมันคือเกมที่ทุกคนเข้าใจและก็พูดถึงในครั้งนี้ได้ น่าสนใจว่าสล็อตจะยังคงส่งเวียดลงเล่นทางฝั่งซ้าย เหมือนเดิมกับเกมมาดริดหรือไม่ เพราะดูเหมือนตอนนี้โครงสร้างของทีมเริ่มลงตัวแล้ว หลังจากที่การให้เขาลงเล่นตรงกลางบทบาทหมายเลขสิบยังคงไม่ค่อยได้ผลในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก ตอนนี้เรามีกองกลางที่ติดตัวประมาณ ห้าถึงหก คน ซึ่งทุกคนก็สามารถลงเล่นร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการปรับจูนให้มากยิ่งขึ้น สล็อตได้กล่าวอธิบาย ซึ่งฟลอเรียนเวียตเองนั้นก็เรียกว่าต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีม และเพื่อนๆก็ต้องเรียนรู้วิธีการเล่นกับเขาด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เขาเล่นทางซ้าย แต่ผมมั่นใจเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้า เขาจะกลายเป็นกองกลางระดับท็อปของลิเวอร์พูลในครั้งนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนนั้นโฟกัสที่ผลงานของทีมมากกว่าตัวบุคคลในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ